สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวย วี ไอ พี งามๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้กับ Toyota Camry มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเจ็ด เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนครับ คันนี้สภาพดูแลมาดีสุดๆ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเจ็ด รถพร้อมขับพร้อมขาย ราคาขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ขายเงินสดนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ออปชั่นพอมีสครับสำหรับรุ่นนี้กว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายอะไรเยอะสุดๆ ชมได้เช็คได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คันนี้แถมทะเบียนสวยๆไปให้เลยนะครับตองแปดสามนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย โทรสอบถามเจรจาสอบถามเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย มีเบอร์โทรและไลน์อยู่นี่นะครับ รถสวยมากๆ ช่วงล่างไม่มีดัง เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ออปชั่นพอมีครับสำหรับคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคู่ไฟฟ้า พนักพิงปรับไฟฟ้า มีแอร์หลัง รถสวยๆ สภาพดีๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ กว้างนั่งสบายภายในสวยสุดๆ ชมดูก่อนเช็คดูได้ มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ตกแต่งลายไม้ภายในกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เบาะคู่ไฟฟ้า เลื่อนสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าครับ และพนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ มี cruise control มีพวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก รถสวยๆ สภาพดีๆ ไมล์ประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ ถือว่าใช้น้อยมากๆ ดูแลสภาพมาดีสุดๆ ใครที่กำลังหาใช้งาน มาดูได้เลยครับ ทดลองขับได้ครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดสภาพเรียกว่าแจ่มๆสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพโดยรวมลองคำนวณดูได้นะครับ ใช้มาไม่เยอะนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนปัจจุบัน ไมล์ประมาณ สองแสน ต้นๆ รถสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เป็นทรงหรูกว้างนั่งสบาย ที่สำคัญคือเครื่องยนต์ทนทาน และอะไหล่ก็หาง่ายสบายใจใช้กันได้อีกยาวๆนะครับ ฝากไว้พิจารณาโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ รถยังไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำรับประกันการโอน รับประกันการจัดส่งจับจองกันได้ทันทีนะครับ จองมาส่วนหนึ่งที่เหลือจ่ายที่บ้านครับ ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยครับ ก็ลองชมดูได้นะครับสำหรับรายละเอียดการส่งก็โทรสอบถามเพิ่มเติมกันอีกทีได้นะครับ ที่เหลือผมทำหน้าที่พิจารณาหารถสวยๆมาฝากนะครับ แล้วก็การันตีการโอนนะครับ โอนแล้วต้องได้รถนะครับ ถ้าโอนแล้วไม่ได้รถนำหลักฐานมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ คันนี้พี่ชายผมขายเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เราคัดรถสวยเช็คสวยๆมาฝากเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงล่างไม่ดังนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบหก เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ดอกยางใช้ได้เต็ม ใช้ได้ยาวนะครับ ลองดูได้เช็คดูก่อนกับรถสภาพดีๆ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อย ที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ กับงบประมาณของท่าน กับความชอบ ที่สำคัญคือรถมือสองก็คือความเข้าใจนะครับ ลองชมดูได้นะครับ สภาพแบบนี้เมื่อเทียบสภาพเทียบปี ก็ถือว่าดูแลมาดีสุดๆแล้วครับ ฝากไว้พิจารณาโทรสอบถามในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดส่งทั่วไทยนะครับ